ทุกคน ผม ได้บัตรจัสตินบีเบอร์ครับผม ผมกดบัตรจัสตินบีเบอร์ได้แล้วครับผม คือแบบว่า เจอกันวันที่6 พฤศจิกายนนะครับทุกคน สบายดีไหมพี่ชาพี่ชาสวัสดีครับ พี่เข้มสวัสดีครับ เอา นี่อย่างของมันวะ ทุกคนผมกดบัตรจัสตินบีเบอร์ได้ผมไปกับเข้มหัสวีครับทุกคนโอ้ คือแบบ ได้อ่ะ
นอนนอน
<laughs> โอ้ย
แกคือยอดนักกดอ่ะ
เพื่อนรู้ไหม มันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย
หลังจากแกมีตำแหน่งหลังจากที่อุ๊ยยุงกัด หลังจากที่แกเป็นยอดนักไลฟ์แล้วเนี่ยแกยังเป็นยอดนักกดอีกนะยูโร
ไม่คนอื่นกดให้
อุ้ย
ไปบอกเขาสิ
ฮะโอ้โหของผมก็ไม่กระดิกเหมือนกันเพื่อน ของผมไม่กระดิกเลย
เท่อะ
คือมันคือคนกดเยอะมาก
ฮะ ได้บัตรลานจอดรถใช่ไหม
คือ ใช่บัตรลานจอดรถไปโบกรถให้จัสตินบีเบอร์
เท่อะ
ทำไม โอ้ตายตายตายเดี๋ยวเพื่อนซื้อเสื้อจัสตินไปฝากนะ ใส่ไปดูกันโอเคไหม
โอเคครับ เพื่อนสั่งที่ไหนครับ
โอเคเดี๋ยวไม่เดี๋ยวสั่งให้เลย เพราะเราเป็นสาวกบีเบอร์ส
อืมโอเคโอเค เพราะทุกวันนี้ ไลฟ์สไตล์เนี่ยก็มาจาก reference ต่างๆ เนี่ยก็มาจาก
มาจากจัสตินบี
จัสตินบีเบอร์
เอ้ากูชงให้แล้วมึงไม่ไปทางอื่นละ
อะไรนะ ชงใหม่ดิ
อ่ะไม่ใช่ มึงพูดว่าไลฟ์สไตล์เออมึงพูดมาเกินมาใหม่
เฮ้ยไลฟ์สไตล์เราหรือว่า
ทุกวัน ทุกวันนี้นะได้มาจากจัสตินบีเบอร์
ได้มาจาก Just One นะเป็นแฟนกันได้บอ
อะไร ไม่ให้คนอิจฉาเล่นนะครับ มาไล่ให้คนอิจฉานะครับ
ใช่ครับ เราสองคนได้บัตรแล้วครับน้อนๆเราสองคนจะไปดู I just wanna เป็นแฟนกันได้บอ
สิงโตนำโชค
อ้าวเหรอ
<laughs> โอเคครับทุกคนแค่นี้แหละครับ ผมไปแล้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
วันนั้นเราต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลยอ่ะ
เราตื่นเต้นเหรอ
อืมทำงาน
ไม่เป็นไรเราต้องขอคิวไว้
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
เราจะไปเดี๋ยวเพื่อนต้องมาซ้อมร้องเพลงจัสตินบีเบอร์นะ
โอ้โหเธอ เธอเอ๋ยฉันเปิดคอนเสิร์ตตอนฉันกดบัตรอ่ะ ฉันเปิด3 รอบแล้วเนี่ย
อืม
แต่ฉันก็ยังร้องไม่เป็น
คือใจจริงอ่ะเราอยากจะไปดูแฟนจัสตินบีเบอร์เพราะว่าเขาบอกว่าสวยมาก
แปลว่าอะไร เอา สวยเหรอ เขาเป็นแฟนคลับมาก่อนนะ ผมดูใน TikTok
เอ้ย อย่างนี้เราเป็นแฟนคลับเราก็มีลุ้นนะ เราอาจจะได้เป็นแฟนจัสตินบีเบอร์ก็ได้นะ
อุ้ยจริงปะแก
จริงสิ
<laughs> โอเค โอเค ไปแล้วทุกคน
โอเค
มาแจ้งข่าวครับว่าผมได้บัตรจัสตินบีเบอร์แล้ว
Glory glory แมนยูไนเต็ด
แล้วก็
Glory glory แมน
ไปดูแมนยูกัน เรามีบัตรไปดูแมนยูแล้ว
Glory glory แมนยูไนเต็ด เมื่อคืนเสมอเราก็ไม่อายเท่าไหร่ โอเค บ๊ายบายเพื่อนไว้เจอกันจัสตินบีเบอร์
ได้ โอเคบ๊ายบาย แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราชมังคลานะครับผม
ราชมัคคา บ๊ายบาย